สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 ได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี 2566 เพื่อให้เป็นไปตามที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้กำหนดให้หน่วยงานในสังกัดส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ได้พัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม และเอื้อต่อการมีความสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพและชีวิตคนทำงาน ภายในหลัก 4 ประการคือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้การดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 จึงได้ดำเนินการดังนี้ การสนับสนุนขององค์กร ดำเนินการโดย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 ได้กำหนดนโยบายเกี่ยวกับการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และอนามัยสิ่งแวดล้อม มีการวางแผนดำเนินกิจกรรม พร้อมทั้งสั่งการเป็นลายลักษณ์อักษร และปิดประกาศให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนรับทราบ การติดต่อสื่อสาร ดำเนินการโดย กำหนดวิธีการติดต่อสื่อสารภายในองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ ในเรื่องเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานและอนามัยสิ่งแวดล้อม โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน คำสั่งแจ้งเวียนให้บุคลากรในหน่วยงานได้รับทราบ การตรวจติดตามทบทวนและประเมินผล ดำเนินการโดย มีการตรวจติดตามทบทวนและประเมินผลการดำเนินงาน ด้านการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และอนามัยสิ่งแวดล้อมในองค์กร เพื่อให้มั่นใจได้ว่ามีการดำเนินการตามแผน และมีการตรวจสอบผลการดำเนินการ การมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน ดำเนินการโดย เปิดโอกาสให้บุคลากรมีส่วนร่วมในกิจกรรมเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และอนามัยสิ่งแวดล้อม โดยมีบุคลากรร่วมกิจกรรมไม่น้อยกว่าร้อยละ 90 เกณฑ์สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี มีสุขนิสัย ได้ดำเนินการให้เป็นไปตามเกณฑ์การประเมิน เช่น กำหนดพื้นที่ใช้ทำงานอย่างชัดเจน โดยแบ่งเป็นพื้นที่เพื่อการปฏิบัติงาน พื้นที่สำหรับพักผ่อน สำหรับเครื่องดื่ม มีป้ายแผนผังหน่วยงาน โต๊ะทำงานมีป้ายชื่อและตำแหน่งของผู้ปฏิบัติงาน มีวัสดุอุปกรณ์วางอย่างเป็นระเบียบ บริเวณห้องทำงาน พื้นทางเดิน มีความสะอาด ไม่ลื่น หากมีพื้นที่ต่างระดับ จะมีสัญลักษณ์แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน มีจุดรับประทานอาหาร มุมกาแฟ โดยมีการจัดวางอุปกรณ์อย่างเป็นระเบียบ มีป้ายผู้รับผิดชอบชัดเจน ตู้เก็บเอกสาร แสดงชื่อแฟ้ม ลำดับเลขที่แฟ้ม ดัชนีรายชื่อแฟ้มของตู้ ชั้นเอกสาร อย่างเป็นระเบียบและสวยงาม มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ และไม่มีฝุ่นหรือคราบสกปรก วัสดุอุปกรณ์สำนักงานมีสภาพพร้อมใช้งาน มีการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบดูแล และปิดทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 ได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ในวันที่ 24 เมษายน 2566 เกณฑ์ปลอดภัยได้ดำเนินการให้เป็นไปตามเกณฑ์การประเมิน เช่น กำหนดแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยของหน่วยงาน เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มีป้ายกำหนดเวลาเปิดปิด มีป้ายกำกับจุดจอดรถ เกณฑ์สิ่งแวดล้อมดี ได้ดำเนินการให้เป็นไปตามเกณฑ์การประเมิน เช่น มีแสงสว่างที่เพียงพอในการทำงาน มีป้ายกำหนดเวลาปิดเปิดเครื่องปรับอากาศ และตั้งอุณหภูมิอย่างเหมาะสม มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ มีที่รองรับขยะ แยกขยะเปียกแห้งอย่างเหมาะสม และมีการเก็บขยะออกจากห้องทำงานทุกวัน เกณฑ์มีสุขนิสัย ได้ดำเนินการให้เป็นไปตามเกณฑ์การประเมิน เช่น มีป้ายห้ามสูบบุหรี่ มีกระดานให้ความรู้หรือข้อมูลสุขอนามัย การป้องกันโรคระบาด กำหนดให้บุคลากรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และกำหนดให้ทุกวันพุธเป็นวันออกกำลังกายของสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 จะดำเนินการตามโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บุคลากรมีความสุขในการทำงานต่อไป